โอ้ hello ว้าทุกคนสวัสดีครับ เราก็อยู่กันที่ป่าไม้นี่เจ้า buffalo มาเล่นน้ำนะครับ โอ้ย buffalo เล่นน้ำจ้าดำน้ำไปเลยนี่ buffalo buffalo สีดำแล้วนี่ก็จะเป็นเจ้าไดโนเสาร์มันเดินได้นะทุกคน โอ้ย จะลงน้ำไปแล้วยิงที่มันวิ่งบนน้ำได้ด้วยนะครับ ว้าว สุดยอดเลยตัวนี้ ตัวนี้สุดยอดนะครับ โอเค นี่เจ้ากระต่าย rabbit rabbit กระต่ายน้อย กระต่ายน้อยจะกล้ากระโดดลงน้ำไหมนี่ ลงเล่นน้ำไปเลยดีกว่า เจ้ากระต่ายอ้าวกินน้ำก่อน กินน้ำกินน้ำเดี๋ยวค่อยเล่นน้ำนะกระต่าย rabbit โอ้โห ปล่อยนี้ไปเลยนะ ดูสิ เดี๋ยวนี่เลย อีกตัวหนึ่งไดโนเสาร์คอยาว โอ้โห ยืนตั้งงาอยู่บนนี่เลย กล้าลงหรือเปล่านู่น โอ้ย เดินไปแล้วนะครับ นี่โอ้เดี๋ยวพาไปเล่นกินน้ำดีกว่าอ้าวกินน้ำหน่อยเป็นไงนู่นดู ว้าว มีได้แมคโครด้วยทุกคน นี่ไดโนเสาร์สองตัวไอรอนแมนเฮ้ย ไม่ใช่ สไปเดอร์แมน สไปเดอร์โอ้โอเคนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ บ๊ายบาย